ไปก็สู้เหมือนกันไปก็อะไรนะ
อืม
ไปเพื่อโครงการมันเอาคนนั้นอาจารย์บุญละเหรอ
เออ
โครงการเพื่ออาเจียนคือที่ไหนเป็นพิษเหรอ
สวัสดีค่ะ
ต้องยิงไปเหมือนกัน
สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ
ที่พูดมาเป็นแกเออ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ วันนี้แม่ควานได้สั่งสับปะรดมา1คันรถนะคะ ต้องขอบคุณ FC นะคะ แฟนคลับพี่มนนะคะ พี่มนได้ส่งคะแนนมาให้ ทางครอบครัวของน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ คันนี้ก็แม่ควานก็จะได้แบ่งปันเพื่อนช้างด้วยกันนะคะ ที่อยู่สวนช้างไทยๆนะคะจำนวนตอนนี้คือ3เชือกรวมกับของแม่ควานนะคะ คือคุณยายคำแพงนะคะ ก็มี พังบุญมา แล้วก็พังคำมูลนะคะ ก็จะได้แบ่ง คันนี้แม่ควานแบ่งให้2เชือกนะคะ ก็คือพังคำมูลกับพังบุญมานะคะ ขอบคุณ พี่มนมากๆเลยนะคะ ที่ได้ส่งคะแนนมาให้ ทางครอบครัว น้องโอปอนะคะ ก็ยังต้องการอาหารเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีแฟนคลับ ท่านใดใจดีนะคะ ก็ เมตตาช้างก็ ช่วยค่าอาหารช้างได้นะคะ โควิดยังอีกไกลค่ะ คิดว่านะ อันนี้ได้สั่งรถประจำนะคะ ของทางช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ ก็จะแบ่งปันให้เพื่อนช้างด้วยกันในสวนนะคะ งบมีน้อยนะคะ ก็ได้แค่นี้ก็ เนาะช่วยๆกัน ทางนู้นก็จะเป็นคุณยายคำแพงนะคะ อยู่ที่นู่น นี่ค่ะ
ยายบุญมากกับเขาเคยแล้ว
พังบุญมาก็อยู่ที่เกยนะคะ อยู่ที่นู่นนะคะ
นั่นเห็น
เดี๋ยวแม่ควานจะซูมให้ดูนะคะ นู่นนะคะ อยู่ที่เกยนะคะ
แต่ตัวเนี้ย ไปฟังนี่ไป
ฮะเฟงกว่าเนี่ยมันเนี่ย
ดูฟัง
อ๋อ สาวมูดขอบคุณ
โอ้
แฟนคลับ
มูลของนาล่ะโอ
บนคีเล้ย นี้ได้ เป็นแม่ควานของพังบุญมานะคะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ ส่งค่าอาหารช้างค่ะ ขอบคุณไปยังโอ๊ยตื้นตันใจพูดไม่ค่อยออกค่ะ
ตื้นตันใจ <laughs> น้าสาวน้ำตาไหลเลย
ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่มีอะไรจะพูดค่ะ
ค่ะ
ขอแค่คำขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่คือ แม่ควานนะคะ รู้สึกตื้นตันใจนะคะ ที่ได้มีคนช่วย ค่าอาหารช้างมาให้เรานะคะ เนี่ยค่ะครึ่งรถก็จะแบ่งไปให้ ช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะ แล้วแม่ควานก็ จะพามาดูช้างแต่ละเชือกนะคะ นู่นนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูช้างพังบุญมานะคะ
ดีอาจจะกลัวก็เป็น
ฮะ
ฟังเทียบ
นี่
โมดิ้งเว้ากันเว้ากันนั่นเองแหละ ก็ตามนั้นนะคะ
<laughs> โอ้ย จ้ะ อันนี้ก็เป็นบ้านของ ควานช้างนะคะ จะพามาดูพังบุญมานะคะ ก็ถ้าแฟนคลับท่านใดมีความเมตตานะคะ อยากให้อาหารช้าง ก็สามารถติดต่อมาทางควานช้าง แม่ควานได้เลยนะคะ ซึ่งจะปักหมุดไว้ที่ คลิปนะคะ ก็ช่วยตามกำลังนะคะ แม่ควานก็ได้คะแนนมา แม่ควานก็จะมาแบ่งให้เพื่อนช้างด้วยกันนะคะ นี่คือ
คือทางบุญมามาบอกแม่ยายเทียง
<laughs> ยายเสียง
มาบอกแน่มาบอกแน
นี่นะคะพังบุญมา
่ มาขอบคุณอันเช่นครับ
แฟนคลับ FC ได้ส่งคะแนนมาให้
ขอบคุณแฟนคลับมากๆค่ะขอบคุณไปยังพี่มนต์นะคะได้ส่งอาหารมาให้ช้าง
ค่ะ พี่มนต์ก็อยู่เยอรมันนะคะ
ช้างก็ ได้มีอาหารกินต่อไป คนอยู่ได้ช้างอยู่ได้ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านค่ะที่ส่งแรงเชียร์แรงใจและเป็นค่าอาหารช้าง
นี่ก็เป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนค่ะ
ค่ะ คือว่า
ถ้าเขาไม่มีกินเขาก็อยู่ไม่ได้ ถ้าเราไม่มีกินเราก็อยู่ไม่ได้ ช้างอยู่ได้เราก็อยู่ได้ เพราะว่า เราต้องเลี้ยงเขาดูเขา
คงจะอยู่ที่นี่นานเนาะ
อยู่นานค่ะ คงจะอยู่ที่นี่นานก็เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆดูเขาไปเรื่อยๆ
ซึ่ง พ่อควานไม่ได้ทำงานนะคะ ของพังบุญมานะคะ
ต้อง
ต้องเฝ้าช้างอยู่ที่นี่นะคะ
เลี้ยง
เดี๋ยววันไหน เดี๋ยวแม่ควานจะมีการไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดขายจำหน่ายอาหารช้างนะคะ ทาง Facebook ของน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ ก็เดี๋ยวแม่ควานจะได้ บอกอีกทีนึงนะคะ ไปไหนไม่ได้นะคะ ต้องไลฟ์สด
ต้อง
ไลฟ์สดจำหน่ายอาหารช้าง
ไลฟ์สด
<laughs> เดี๋ยวจะแนะ
ต้องรอผู้มีใจบุญ
นัดทีอีกทีนึง
จิตศรัทธามาช่วย เพราะว่าช้างวันวันหนึ่งเขาก็กินเยอะ กินไม่หยุดปาก กินได้ทั้งวัน ถ้าไม่มีให้เขากินเขาก็จะดึงนู่นดึงนี่ถ้ามีให้เขากินเขาก็จะยืนกินของเขาไปเรื่อยๆถ้าไม่มีให้เขากินเขาก็
ค่ะ
มือเขา ถ้าจะกลับไปอยู่บ้านก็ไม่มีอาหาร
ก็แฟนคลับก็ช่วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นสะพานบุญ ช่วยช้างนะคะ ช้างไทยเรา เจอภาวะวิกฤตเลยล่ะค่ะ ตกงานมาจากเป็นปีแล้วนะคะ
เลย
ตอนนี้ช้างก็ได้ กลับบ้านไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็น กลับสุรินทร์ไปแล้วนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ แต่ของเราก็ยังอยู่นะคะ ยังไปไหนไม่ได้หรอกค่ะ ไม่รู้จะไปไหนด้วยแหละ อยู่ที่นี่ สู้กันอยู่ที่นี่แหละค่ะ หวังว่าสถานการณ์เขาจะดีขึ้น แต่ในระหว่างนี้ ก็คือต้อง
ก็
หาอาหารให้เขาไปก่อน ก็หวังว่าจะมี FC ใจดีนะคะ แฟนคลับใจดีได้ ช่วยเหลือทาง ควานช้างนะคะ ครอบครัวช้าง เขาก็เหมือนสมาชิกอีกคนนึงนั่นแหละค่ะ เขาก็เนาะมีหัวจิตหัวใจ เขาก็หิวเป็นนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเขาพูดไม่ได
เขาพูดไม่ได้
้ เราก็ต้องแบบว่ายังไงล่ะ เหมือนเราแหละเนาะเวลาหิวอ่ะ คนก็ยังพูดได้นะคะ แต่ว่า <laughs> ช้างพูดไม่ได
คนยังพูดได้ว่าคนหิวนู่น้หิวนี่ แต่เขาให้ถ้ามีให้เขากินเขาก็กิน
ค่ะ
ถ้าไม่มีให้เขากินเขาก็จะดึงนู่นดึงนี่มือเขาความซนของเขาความน่ารักของเขา
แม่ควานตื้นตันใจนะคะ
เรารักเขาเขาก็รักเรา
ขอบคุณพี่มนต์ FC แบบว่าตื้นตันใจแล้วก็พูดไม่ออก
พูดไม่ออก
นี่แม่ควาน ได้แบ่งปันให้เพื่อนช้างด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ แม่ควานขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ